สวัสดีค่ะทุกคน ใครคิดถึงบัดดี้บิวกันบ้างคะ ซึ่งวันนี้เขาจะมีเรื่องขำขันอะไรมาฝากเราบ้างไปชมกันเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับผมเหมียวถือลูกท้อนะครับ แล้วก็สมาชิกใหม่ ซึ่งนั่นก็คือ
สวัสดีครับ ผมนายกาโตะศิษย์พี่เหมียวถือลูกท้อนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในรายการสิบเรื่องขำขันตอนที่หกแล้วนะครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้นายาหม่องเป็นคุณพ่อลูกสองแล้วนะครับ ดังนั้นเหมียวถือลูกท้อก็เลยมาดำเนินรายการแทน
จะมีเรื่องอะไรกันบ้างไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ
เออ คุณลูกค้าคะ ไม่ทราบว่าข้าวมันไก่ที่คุณสั่งอ่ะ คุณจะเอาหนังด้วยไหม
ครับป้าว่าแต่มีเรื่องอะไรบ้างล่ะป้าแล้วหนังอะสนุกไหมครับ
นี่รู้อะไรไหมคะคุณลูกค้า วันก่อนอ่ะ มีคนถามแบบเนี้ย ตอนเนี้ยเข้าห้อง ไอ ซี ยู ไปแล้วนะ
เย้ยป้าผมแค่ล้อเล่นป้าเนี่ยเอาปังตอสับหัวเขาเลยเหรอ
อ๋อ เขาเป็นพยาบาลนะจ๊ะ
นี่คุณปีใหม่เนี้ยฉันไม่ซื้อของขวัญให้คุณแล้วนะของขวัญปีที่แล้วอ่ะที่ฉันให้เป็นเน็กไทอ่ะคุณก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ยฉันโมโหมากเลยนะรู้ไหมผมเองก็ด้วยปีเนี้ยผมก็ไม่มีของขวัญให้คุณหรอกนะเพราะของขวัญปีใหม่ที่ผมให้คุณเมื่อปีที่แล้วอ่ะคุณเองก็ยังไม่ได้ใช้เหมือนกันอ่ะผมเองอ่ะก็ยังรออยู่นะ นี่คุณพูดเรื่องอะไรกันอ่ะปีก่อนคุณซื้ออะไรให้ฉันเป็นของขวัญปีใหม่อ่ะฉันยังไม่เห็นเลยนะก็ผมซื้อประกันชีวิตให้คุณไงคุณเองก็ยังไม่เห็นใช้เลยแก่ก็แก่ไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เออขอโทษนะคะคุณตาคือหนูอ่ะสังเกตว่าคุณตาดูมีความสุขมากทั้งที่แก่ขนาดเนี้ยคุณตามีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้อายุยืนและมีความสุขอย่างเงี้ยพอจะบอกหนูได้ไหมคะ ก็ไม่ยากนักหรอกตาแค่สูบบุหรี่วันละสามซองอ่ะดื่มเหล้าเบียร์ทุกวันกินของมันๆแล้วก็ไม่ค่อยออกกำลังกายเลยอ่ะ ว้าวไม่น่าเชื่อเลยค่ะนี่คุณตาอายุเท่าไหร่แล้วคะอ๋ออายุก็ไม่มากเท่าไหร่หรอกย่างสี่สิบแล้ว นี่ที่รักคะคุณว่าฉันสวยไหมอ๋อผมอะนึกว่าหล่นมาจากฟ้าเลยนะแหมคุณเนี่ยหมายถึงนางฟ้าเหรอคะอ๋อเปล่าหรอกผมหมายถึงอุกกาบาตนะ
นี่รัตนา เก็บขยะสิ เธอจะเดินข้ามทำไมกันอ่ะ
ก็หนูไม่ได้เป็นคนทิ้งนี่คะ
ถึงเธอจะไม่ได้ทิ้งอ่ะ แต่ขยะแค่เนี้ย เธอจะเก็บหน่อยไม่ได้เลยหรือไง
อ้าวแล้วคุณครูทิ้งหรือเปล่าล่ะ
ก็เปล่านะ ทำไมเหรอ
แล้วเก็บไม่ได้หรือยังไงล่ะคะครู สวัสดีครับพบกับผมนายแดเนียลลักครีปอีกแล้วนะครับผม วันนี้มีข่าวนะครับของต่างประเทศ โดยข่าวมีอยู่ว่าอินเดียได้ชื่อว่ามีขโมยเยอะมากจึงมีคนประดิษฐ์เครื่องจับขโมยออกมาแล้วนำไปติดตั้งในตลาดเพียงแค่ห้าชั่วโมงก็จับขโมยได้แค่สามร้อยคนนะครับ ทางฝั่งอเมริกาจึงสั่งซื้อเครื่องจับขโมยมาติดตั้งบ้างเพียงแค่ห้าชั่วโมงก็จับขโมยได้ร้อยกว่าคนดังนั้นทางนายกรัฐมนตรีนายประหยัดจันทร์อังคารเลยสั่งซื้อเครื่องมาติดตั้งบ้างเพียงแค่สามสิบนาทีเครื่องจับขโมยเนี่ยหายไปเลยนะครับ เออเนี่ยนะคุณหมอทำไมวันเนี้ยหมอมาออกตรวจผมสายจังอ่ะอ๋อคติธรรมประจำใจของบุคลากรในโรงพยาบาลนี่ก็คือคนไข้ต้องมาก่อนเสมอดังนั้นหมอเลยมาสายไงยังไงล่ะครับเพราะหมอต้องมาทีหลัง เอาละนะพวกเจ้าคือตัวแทนมนุษย์ทั้งสามที่จะมาก่อสร้างประตูสวรรค์เนื่องจากว่ามันชำรุดเสียหายมากว่าพันปีแล้ว เอาละข้าจะเริ่มคัดเลือกแล้วเอาละช่างชาวอินเดียเริ่มที่เจ้าก่อนเลยละโอ้อีนี่ฉันขอแค่สามพันทุกอย่างก็เรียบร้อยเป็นค่าของวัสดุหนึ่งพันค่าแรงอีกหนึ่งพันและกำไรของฉันอีกหนึ่งพันนะจ๊ะนายจ๋า ส่วนของอายนั้นขอแค่หกพันเป็นค่าวัสดุสองพันค่าแรงสองพันไอขอกำไรอีกสองพันนะครับผมพระเจ้า งานเนี้ยผมขอ เก้าพัน แบ่งให้ท่าน สามพัน ของผมอีก สามพัน ตัวอีก สามพัน นั้นไปให้ช่างอินเดียคนนั้นทำงานเสร็จท่านได้ผมก็ได้นะครับโฮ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 พระเจ้าถูกใจสิ่งนี้คนไทยนี่มันแน่จริงๆอ้าวงานซ่อมประตูสวรรค์เนี่ยข้ามอบหมายให้เจ้าเลยแล้วกันนะ เอาละนักเรียนเธอชื่อว่าอะไรเหรออ๋อผมชื่อประวิตรครับผมนี่เธอรู้อะไรไหมเวลาพูดกับผู้ใหญ่เธอต้องใช้คำว่าคุณนำหน้านะรู้ไหมเพื่อแสดงถึงการให้เกียรติเอาละตอบใหม่สิว่าเธอชื่ออะไรได้ครับผมชื่อคุณประวิตรครับคุณครู สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมนายแดเนียลรักครีปอีกแล้วนะครับผม ข่าวมีอยู่ว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งพบปัญหาว่านักเรียนสาวมักจะชอบทาลิปสติกกันที่เป็นปัญหาเพราะว่าพวกนักเรียนชอบเข้าไปทาลิปสติกกันในห้องน้ำและประทับรอยจูบไว้บนกระจกซึ่งแม่บ้านต้องคอยเช็ดออกด้วยความยากลำบากอาจารย์ใหญ่จึงเรียกบรรดานักเรียนปากแดงทั้งหลายเข้าไปในห้องน้ำแล้วอธิบายถึงความไม่น่าดูของรอยจูบและความลำบากในการลบรอยนั้นออกเพื่อให้เห็นจริงอาจารย์ใหญ่ได้เรียกพนักงานทำความสะอาดมาเช็ดรอยลิปสติกออกจากกระจกให้ดูพนักงานทำความสะอาดมาถึงก็คว้าผ้าคีริ้วจุ่มลงในถังชักโครกและเอามาเช็ดกระจกซึ่งเช็ดยากจริงตามที่อาจารย์ใหญ่บอกนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีรอยลิปสติกบนกระจกในห้องน้ำอีกเลยนะครับผมจบข่าว
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสิบเรื่องขำขันในวันนี้
หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมนายกาโตะแล้วก็พี่เหมียวถือลูกท้อด้วยนะครับ
และถ้าเวลาว่างยังเหลือก็สามารถไปรับชมคลิปอื่นๆในช่องด้วยนะครับส่วนคลิปไอ คิว แอนด์ เอ นะครับคงต้องเลื่อนไปก่อนนะครับไม่เห็นถามกันมาเลย
ยังไงก็ฝากตัวด้วยนะครับกับผมนายกาโตะเองนะครับแล้ววันนี้ผมกับพี่เหมียวถือลูกท้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันหน่อยใน อี พี หน้านะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณบิวจากช่องบิวคนพเนจรด้วยค่ะ ใครชื่นชอบผลงานก็สามารถตามไปได้นะสำหรับค่ำวันนี้นะคะการ์ตูนสั้นเป็นเรื่องผีค่ะ ซึ่งเป็นประสบการณ์จริงจากคุณแม่พี่ ถ้ากลัวฝันร้ายให้ดูตอนเช้านะคะ และอย่าลืม support ให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งช่อง แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย